อย่างเงี้ยเธอตั้งใจทำกันนะไม่ว่าจะของเล็กของน้อย มันมีค่า ในสิ่งที่เป็นบุญที่มีกำลังหนักเพราะว่าสังฆทานเนี่ย เรามักจะพูดเสมอเพราะ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้มันเรื่องจริง แล้วผลของสังฆทานเนี่ย คือเป็นสิ่งที่พระองค์ทรงได้กระทำครั้งแรกเมื่อครั้งที่ทรงปรารถนาพระโพธิญาณ ครั้งแรก ก็มาจากสังฆทาน แล้วก็อาศัยผลของสังฆทานนี่แหละ ที่น้อมถวายต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและท่ามกลางหมู่สงฆ์ทั้งหลาย พระองค์ก็ทรงปรารถนาความเป็นองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตกาล นี่เรื่องราวที่พระองค์ สมัยนี้พระเจ้าองค์ปัจจุบันนะเป็นพุทธประวัติของพระองค์ซึ่งมันไม่มีในหนังสือ หลวงพ่อเส้นเล่าให้เราพวกเราฟัง ว่าพระเจ้าทรงตรัสเล่าเรื่องของพระองค์เองว่าย้อนถอยหลังจากนี้ไปเนี่ย สี่อสงไขยกำไรแสนกัปนะอย่างนั้นนะในสมัยพระพุทธเจ้าทรงมีพระนามว่า พระอุทุมพร แต่ที่เราต้องการให้เธอได้ระลึกถึงความตั้งใจของเธอว่าทุกครั้งที่เธอตั้งใจเอามาถวายเป็นสังฆะไม่ว่าจะเป็นอะไรนะผลไม้สักลูกหนึ่งน้ำสักแก้วก็มีผลหมด หรือว่าจะเป็นจตุปัจจัยของเธอจะกี่บาทกี่สตังค์ก็มีผลเหมือนกันเพราะว่านอกจากจะเป็นสังฆะที่ เป็นประโยชน์ต่อหมู่สงฆ์แล้ว ปัจจัยเหล่านี้เราก็ยังได้เอาไปเพื่อสร้างพระพุทธรูป องค์ยืนสามสิบศอกกันนะ แล้วก็ยังไป เป็นทองคำที่สลับไปปิดองค์พระไปปิดองค์พระธาตุเจดีย์ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ยังเป็นเพื่อส่วนที่เป็นวิหารทาน เป็นประโยชน์ต่อ อาหารของสงฆ์ทั้งหลายเป็นประโยชน์ต่อสิ่งที่เป็นสาธารณประโยชน์เช่นทุนการศึกษาในหมู่พระภิกษุและก็สามเณร ทั้งหมดไม่ว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับในพระพุทธศาสนา เงินสลึงสองสลึงของเธอก็อยู่ในบุญทานที่เราร่วมใจกันทำ นั้นน้อยมากในเรื่องของที่เป็นวัตถุไม่มีแต่น้อยมากจะมีก็อยู่ที่ความตั้งใจของเธอว่าเธออิ่มใจหรือว่าเธอไม่อิ่มใจ วัดกันเท่านี้นะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวเราที่ใครให้กับเราไม่ได้ก็คือ กำลังใจของเรา สิ่งเดียวที่ เราได้มามันยิ่งกว่า มันยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆในโลก ใครจะเอามาแลกกับสิ่งนี้ไม่มีทาง เหมือนท่านสุปพุทธโกดีท่านได้ เมื่อท่านได้ความรู้ของพระพุทธเจ้า ได้ความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วแล้วท่านก็เห็นอย่างหมดหัวใจนะหมดสงสัยจนไม่ต้องกลัวว่าท่านตายจากชาตินั้นแล้วท่านจะต้องไปกลับเป็นอย่างเดิม คือไม่ต้องเป็นโรคเรื้อนอย่างเดิม ไม่ต้องไปเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานมาเป็นมนุษย์ก็จะมาเป็นชดใช้กรรมอย่างนี้อีกอย่างเดิมที่เคยเป็นหมดกันที ท่านอยู่ไกลพระพุทธเจ้ามากเลย แต่ท่านก็ถึงพระพุทธเจ้า ไปไหนท่านก็มีพระพุทธเจ้าตลอด จนพระอินทร์จะต้องมาทดสอบกำลังใจท่านว่า จริงหรือไม่จริง ที่ท่านว่าท่านเนี่ยไม่แล้วไม่ตกนรกแล้ว ชาตินี้ไม่กลัวแล้วนะไม่กลัวนรก เป็นอะไรก็ไม่สนใจ ลองดูกันตั้งหนึ่งท่านว่างั้น ท่านก็เลยลงมาทั้งให้เห็นด้วยกตาแล้วเป็นเทวดาที่มีเต็มยศเต็มศักดิ์ศรีของความเป็นพระอินทร์เลยนะลงมาเลย แล้วประกาศบอกว่าเธอ มีความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้เราสามารถช่วยเธอได้ ความจนของเธอ ไม่ต้องจนต่อไปเราสามารถช่วยเธอได้ ขอให้เธอไม่ต้องทำอะไรมากเลยเพียงพูดตามเราอย่างเดียวพอ พูดตามเฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรแต่ก็ว่าจะพูดอะไร ก็ว่าพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่ใช่พระอริยสงฆ์ เป็นเธอกล้าพูดไหมล่ะ ไม่กล้า เราเห็นเราเป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เราจะบอกไม่ใช่ได้ยังไง จริงไหมล่ะ สิ่งนี้หาไม่ได้แล้วในโลกนี้ใครๆก็เอาไปได้ยากแต่เรามีโอกาสได้มานะดีใจ ท่านก็ดีใจมากแม้ใครมาบอกว่าไม่ใช่ท่านก็เลยด่ากระจายเลย พี่อินเขาไปอินเลยนะ ด่าไม่เลี้ยงเหมือนกันแหละ ไม่เอาไม่ต้องมาให้ ทรัพย์สินตกในอากาศก็ไม่ต้องมาให้ ร่างกายเราจะเจ็บป่วยทรมานอย่างนี้เรายอมดีกว่าดีกว่าตกนรกไม่ต้องมาให้ฉันสวยคนนี้จะไม่เอา เราได้แล้วสมบัติ นี่ไง แล้วท่านก็ตายวันนั้น ไปสวรรค์ ป่านนี้ถึงนิพพานแล้วมั้ง ให้มันคิดได้ดีเราก็ต้องสงบใจจับลมหายใจเข้าออกซะหน่อย ให้มันนิ่งซะหน่อยนะ คิดสเปะสปะไม่ได้เพราะมันได้ประเดี๋ยวประดาวมันไม่สามารถจะแทงเรื่องราวได้อย่างลึกซึ้งหรือไปได้เรื่อยๆเราจึงต้องทำให้จิตของเราสงบนิ่ง ถ้าเราจับลมหายใจเราอย่าให้สงบมากกว่านี้มีที่พึ่งเราก็อย่าทิ้งพระรัตนตรัย นึกถึงคุณของพระรัตนตรัยนึกถึงพื้นฐานของความทำให้ใจของเราเยือกเย็นคือพรหมวิหารสี่ทบทวนศีลของเราให้สะอาด พอเราทำอย่างนี้นิ่งปุ๊บเราก็คิดเรื่องนี้ นึกถึงลมหายใจนึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงศีลของเรานึกถึงพระรัตนตรัยแล้วเราก็คิดความจริงอย่างนี้ เธอรู้ไหมว่าทำไมคนเราที่ท่านปฏิบัติในสมาบัติแปด จึงเอาสมาบัติแปดมาเป็นที่รักษา ที่ที่อยู่ของใจก็เป็นวิหารธรรม ก็แบบลักษณะอย่างนี้ ไม่ว่ามันจะจำได้มันก็เอามาคิด ไม่ว่ามันจะรับรู้อะไรมามันก็อดที่จะมาคิดไม่ได้ มันก็ต้องเอามาสมอยู่ในสมองจิตมันจะคอยปั่น วกวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไป มันเบื่อที่จิตมันไม่หยุด มันเบื่ออาการที่มันไม่ปล่อยให้มันพักบ้าง แล้วมันก็รีบเอาดึงเรื่องนั้นเดี๋ยวแวบเอาดึงเรื่องนี้มาคอยคุ้นคิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ นั่นคนที่เขาฝึกสมาบัติแปด ก็เพื่อที่จะดับความทุกข์อย่างนี้ คำว่าอาจินจัญญายตนะ มันจึงเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราคิดเห็นได้ว่าทุกอย่างไม่ว่าจะดีไม่ว่าจะเลวไม่ว่าจะถูกไม่ว่าจะผิด สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดที่จิตกำลังเป๋ไปดึงทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาให้มันเรา คุ้นคิดอยู่เป็นทุกข์ในใจเรานี่นะเกิดความเบื่อหน่ายทั้งหมดมันก็ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเหลือ เป็นความว่างเปล่า เหมือนอากาศ อย่างนี้หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราคอยนึกได้อยากจะนึกขึ้นมาเพื่อจะมาทบทวนเรื่องนั้นทบทวนเรื่องนี้ จริงๆมันไม่มีประโยชน์ มันแค่เอามากวนใจเราให้มันเป็นภาระ ทั้งทั้งภาระแบบนี้มันไม่เห็นได้อะไรจากการที่เราต้องเอามาทบทวนภาระ เพราะบางเรื่องบางราวมันก็ไม่ได้ดีขึ้นมา ไม่ได้ช่วยให้เราดีขึ้นมาตอนนี้ ไม่ได้ส่งเสริมให้เราเข้าใจขึ้นมากกว่าฝันนั้น มันก็แค่นั้นแหละ ถ้าเรารู้จักที่จะใช้กำลัง ของสมาธิช่วยเราบ้าง อารมณ์พวกนี้ที่มันเป็นโดยนิสัยเนี่ยหรือมันกวนใจเรามันก็จะได้พักใจลงไป คนที่เขาฝึกสมาบัติแปดก็ด้วยเหตุผลอย่างนี้ วิธีแก้ก็ต้องพยายามไม่คิดถึงมัน ก็ต้องคิดถึงเรื่องที่มัน จบลงด้วยความไม่มีอะไร นี่อย่างหนึ่งดังนั้นก็ต้องใช้ลมหายใจเข้าออกเพราะอารมณ์ใจหายใจเข้าออกมันก็ไม่มีอะไร มีแต่ลมเข้าลมออก ไม่มีเรื่องไม่มีภาพไม่มีมุมใดมุมหนึ่งให้ชวนคิดอะไรถูกไหมล่ะสองอย่างเนี้ยอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นทุกข์ที่คอยเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ทั้งทั้งเป็นเรื่องดีนี่แหละไม่ใช่เรื่องไม่ดีหรอกนะ แต่มันกลับมากวนใจเราที่แทนที่มันจะพักใจอย่างสบายๆก็ไม่ได้พัก เธอก็ลองมองไปในอากาศบ้าง ท้องฟ้าเวิ้งว้างว่างเปล่ามั้ง ความว่างเปล่านี่ มันเป็น สิ่งที่สงบ มันเป็นที่ที่สงบที่หนึ่ง ที่ไม่มีอะไรเข้ามา ให้เราต้องลบเราต้องรู้ต้องสัมผัสต้องเห็นต้องได้ยิน ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันเราตัดโลกภายนอก ตัดทุกเรื่องตัดทุกสิ่งทุกอย่างออกไปจากใจเรา ถูกไหมล่ะ นั้นในความว่างเปล่าเรากลับเห็นความสุขที่เป็นบรมสุข อันนี้ดี ดีกว่าเห็นแต่ว่างเปล่าเฉยๆนั้นสมาบัติแปดอย่างที่เราเห็นที่ที่เป็นบรมสุขคือนิพพานเขาเรียกว่าทางที่สมาบัติแปดมันเป็นของพระอริยะได้ หนึ่งเราเห็นทุกข์ วิธีฝึก เขาจึงต้องเริ่มฝึกถ้าฝึกเธอสนใจที่จะอาศัยเครื่องไม้เครื่องมือที่จะแก้ใจเธอบ้างเนี่ยลองหันไปดูเรื่องสมาบัติแปด อย่างน้อยมันพอมีมีมีที่พักใจเราบ้าง เวลาเราเกิดความเบื่อหน่ายจิตของเราเองที่เรากำลังถูกเรื่องที่ตัวเราเองสร้าง ถูกคนรอบๆตัวมาทำให้เราต้องคอยไปรับรู้เรื่องของเขาโดยที่เราไม่อยากรับรู้อะไร ไม่อยากคิดตามไม่อยากแก้ปัญหาใจของใครไม่อยากไปยุ่งกับเรื่องราวของใคร ความรู้สึกแบบนี้นะมันกวนใจเรามากเกินไปมันรำคาญแล้วล่ะ มันเหนื่อย เหนื่อยกับการต่อสู้เหนื่อยกับการเจออยู่กับมันเหนื่อยกับการที่หลีกมันไปก็ไม่ได้ได้แต่อดทนอย่างเดียวที่มันเกิดแยกออกจากมันก็ไม่ได้หนีจากมันก็ไม่พ้น อะไรเงี้ยถึงเราจะรู้ว่ามันคืออะไรแต่เราก็หนีจากมันไม่พ้น ลองทำดูนะเออลองอาศัยสมาบัติแปดดู มันไม่มีทางอื่น เพราะว่ายังมีอีกหลายทุกข์นั้นที่เรายังไม่รู้สึก ไอ้ที่รู้ทุกข์แล้วก็ไม่ต้องกลับไปคิดมันอีก เราไปหาความทุกข์ที่เรายังไม่เคยคิดถึงมันดีกว่า ว่ามันมีอีกไหม ใจเรายังมีอีกไหม ยังไงยังน่าสนุกกว่าถูกไหมล่ะเป็นของใหม่ ไอ้จะวนกลับไปของเก่าเช่น ทุกข์ก็ความเจ็บป่วยไข้ไม่สบายทุกข์ก็ความแก่ความเจ็บความตายเธอจะคิดมากี่ปีกี่ชาติมันก็คิดอยู่แล้ว ใช่ไหมล่ะเราคิดอย่างนั้นอยู่แล้วในความคิดอย่างนั้นอยู่แล้วสมัยก่อนเรายังคิดก็จริงเบื่อก็จริงรู้อยู่ก็จริง แต่ว่าเรายังไม่เคยตัดสินใจที่จะละทิ้งมันไป แต่พอชาตินี้เราไม่อยากจมอยู่กับมัน เราก็รู้สึกว่าที่พึ่งคือพระรัตนตรัยเรามีแล้ว พอเราเห็นพระเรานึกถึงสิ่งที่พระท่านสอนไอ้สิ่งที่เป็นทุกข์มันก็ไม่ตามเรามา ค่อยๆเดินไปเถอะ เดี๋ยวมันก็ถึง เพราะเราไปด้วยกันประคองกันไปเรามีอะไรก็ช่วยเหลือกันไป เราไม่ได้ไปเดินในเส้นทางที่ต่างคนต่างเดินที่ไหนใช่ไหมล่ะเวลาเราไปทำอะไรเป็นสาธารณประโยชน์เราก็ทำด้วยกัน ไปเห็นที่ไหนเราก็ไปเห็นด้วยกัน เวลาเรามีอะไรที่ เราเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กันไป อย่างนี้เราประคับประคองกันไปเท่านี้ ความรู้เราก็ช่วยเหลือกันเท่าที่เราสามารถแบ่งปันความรู้ที่เรามีออกไปกันได้ ต่างคนก็ต่างได้ในสิ่งที่ตัวเองลงทุนทำกันไปนะ ลงทุน มากหน่อยก็ไปได้สูงหน่อย ถึงไวหน่อย สุขก่อนเขาหน่อยก็แค่นั้นแหละ